เก๋งผ่อนสบายๆ ออกได้ทุกอาชีพ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาปักธงชัยนะคะ วันนี้นะคะแอมจะพาคุณลูกค้ามาดูนะคะ รถเก๋งประหยัดน้ำมันและผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นปีแรกนะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทเพียงเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นสี two-tone ขาวดำค่ะ คันที่สองนะคะ Suzuki Swift นะคะ ปี สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆตลอดสัญญาค่ะ นี่เลยค่ะ และคันสุดท้ายของเรานะคะ Mazda สอง ตัวรุ่น ห้า ประตูนะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆตลอดสัญญานะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามได้ทางเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก สาม หก คุณเอ หรือติดต่อทางเพจช่างดำครบุรี YouTube ช่างดำครบุรี หรือ TikTok ช่างดำครบุรีค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเยี่ยมชมได้ถึง สอง สาขานะคะ สาขาปักธงชัย และสาขาสูงเนินค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ